ผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการได้ เจ็ดสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลการสนับสนุนชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติในเขตพื้นที่รับผิดชอบ แปด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยได้มีการสนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ เชื้อจุลินทรีย์พร้อมใช้ แมลงตัวห้ำตัวเบียนและสารสกัดสะเดา รวมสนับสนุนไปแล้วคิดเป็น สี่สิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายงานความก้าวหน้าการใช้สารสกัดสะเดาและเชื้อราบิเวเรียควบคุมแมลงหวี่ขาวยาสูบในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยทำการทดลองฉีดพ่นสารสกัดสะเดาและเชื้อราบิเวเรียทุกๆ สิบสี่ วันเปรียบเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ฉีดพ่นและทำการเก็บข้อมูลต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างทุกๆ สิบสี่ วัน ผลการทดลองในแปลงเกษตรกร การทดสอบโดยการฉีดพ่นเชื้อราบิเวเรียพบความแตกต่างหลังจากสำรวจไป หก ครั้งแปลงที่ฉีดพ่นเชื้อราบิเวเรียพบโรคใบด่าง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแปลงที่ไม่ฉีดพ่นเชื้อราบิเวเรียมีจำนวนต้นที่เกิดโรคใบด่าง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ การทดสอบการใช้สารสกัดสะเดาในแปลงที่ฉีดพ่นสารสกัดสะเดาพบโรคใบด่าง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแปลงที่ไม่ฉีดพ่นสารสกัดสะเดาพบโรคใบด่าง แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ การสุ่มสำรวจแมลงหวี่ขาวยาสูบ สิบ จุดต่อแปลง การทดสอบบิวเรียแปลงที่ฉีดพ่นเชื้อราบิเวเรียพบจำนวนแมลงหวี่ขาวยาสูบเฉลี่ย หกจุดสาม ตัวต่อจุดซึ่งลดลงจากการสำรวจในครั้งแรก ส่วนแปลงที่ไม่ฉีดพ่นเชื้อราบิเวเรียพบจำนวนแมลงหวี่ขาวยาสูบเฉลี่ย สิบ ตัวต่อจุดเพิ่มขึ้นจากการสำรวจในครั้งแรก การทดสอบการใช้สารสกัดสะเดาในแปลงที่ฉีดพ่นสารสกัดสะเดาพบจำนวนแมลงหวี่ขาวยาสูบเฉลี่ย สองจุดหก ตัวต่อจุด ส่วนแปลงที่ไม่ฉีดพ่นสารสกัดสะเดาพบจำนวนแมลงหวี่ขาวยาสูบเฉลี่ย แปดจุดสอง ตัวต่อจุด รายงานความก้าวหน้าการประเมินการใช้ปุ๋ยชีวภาพละลายฟอสเฟตในการเพิ่มผลผลิตข้าวโพดหวานในจังหวัดนครราชสีมาวางแผนการทดลองสองกรรมวิธี โดยการเปรียบเทียบแปลงที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพละลายฟอสเฟตคลุกเมล็ดก่อนปลูกกับแปลงที่ไม่ใช้ เก็บข้อมูลการเจริญเติบโต ห้า ระยะและผลผลิตทั้งหมด ยี่สิบ ต้นต่อแปลงดำเนินการทั้งหมด หก แปลง ผลการดำเนินงาน อยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตของข้าวโพดหวาน โดยดำเนินการเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตของข้าวโพดหวานในระยะที่ สี่ คือระยะออกดอกอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วัน ซึ่งทั้งสามแปลงมีการเจริญเติบโตดีตามปกติ แปลงศึกษาทดสอบมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลังจากท่อนพันธุ์และแมลงหวี่ขาวยาสูบ ดำเนินการปลูกมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง เจ็ดสิบสอง ที่เป็นใบด่างจากท่อนพันธุ์ทั้งแปลง พื้นที่ปลูก สาม งาน สามสิบ ตารางวาในพื้นที่ภายในศูนย์ ได้ผลผลิตทั้งหมด สามพันสามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้งเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคิดเป็นผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เท่ากับ สี่จุดศูนย์เก้า ตันต่อไร่ ต่ำกว่าผลผลิตเฉลี่ยของต้นพันธุ์ปกติซึ่งโดยปกติแล้วผลผลิตเฉลี่ยจะเท่ากับ ห้าจุดหนึ่ง ตันต่อไร่ โครงการทหารพันธุ์ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีร่วมกับกองทัพบกเพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมอบหมายให้ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมาจัดทำโครงการทหารพันธุ์ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และฝึกปฏิบัติการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติและชีวพันธุ์รวมถึงการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานให้แก่ทหารพันธุ์ดีหรือทหารกองประจำการสังกัดกองทัพบกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสิบแห่งได้แก่ หนึ่ง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี สอง กองพลพัฒนาที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์ สาม แผนกส่งกำลังเสบียงกองเกียรติกายกรมพลาธิการทหารบกอำเภอปากช่อง สี่ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ห้า กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หก หก โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เจ็ด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ค่ายวีรวัฒโยธิน แปด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เก้า กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม และ สิบ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก อำเภอละหารทราย โดยจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยชีววิธีที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน เป้าหมายจำนวน หก รุ่นรวม หนึ่งร้อย นาย ส่งเสริมและสนับสนุนแปลงต้นแบบ สิบ แห่งสนับสนุนศัตรูธรรมชาติชีวพันธุ์และสารสกัดสะเดาเพื่อใช้ในแปลงต้นแบบจำนวน สิบ หน่วยรวม สิบ แปลง รวมถึงติดตามประเมินผลการนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมในแปลงต้นแบบรวมถึงสามารถให้คำแนะนำแก่บุคคลอื่นได้ ดำเนินการแล้วจำนวน สี่ รุ่นรวม หกสิบ นาย ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมาร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการและนวัตกรรมทางการเกษตรภายใต้โครงการกำลังใจในพระราชดำริในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สำนักปลัดกระทรวงยุติธรรมกองพัฒนานวัตกรรมการยุติธรรม เข้าตรวจพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริกและตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการกำลังใจในพระราชดำริทั้งนี้ศูนย์ได้ร่วมจัดนิทรรศการด้านอารักขาพืชการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน การติดตามงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ติดตามผลการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จากการให้บริการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา จำนวนเกษตรกรที่ติดตามผลการนำไปใช้จำนวน สิบสาม รายผลตอบรับการใช้ชีวพันธุ์ที่รับจากการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เกษตรกรมีความพึงพอใจดีมาก มีความต้องการใช้ชีวพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ศูนย์ได้สนับสนุนชีวพันธุ์และให้คำแนะนำการผลิตและการใช้เพิ่มเติม พร้อมลงพื้นที่ของนางทองใบชัยศรี บ้านหินแห่ตำบลศรีดา อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งและพืชผักต่างที่ได้นำเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปใช้ การดำเนินงานบริการคลินิกพืชของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา จำนวนเกษตรกรที่มารับบริการเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปดสิบเก้า ราย สนับสนุนหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา หัวเชื้อบิเวเรีย และหัวเชื้อราเมตาไรเซียมรวม เก้าสิบแปด ขวด สนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มาบิเวเรีย และเชื้อราเมตาไรเซียมแบบพร้อมใช้รวม หกสิบแปด กิโลกรัม สนับสนุนแมลงตัวห้ำตัวเบียนรวม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ ตัว